อ่ะวันนี้แพตตี้จะมาทำอะไรคะเนี่ย
มาเดินพาเหรดค่ะ
อ่าเดินพาเหรดมาถืออะไรคะถือไม้อะไรคะเนี่ย
ไม้คทาค่ะ
ไม้ไม้เท้าเหรอคะ
ไม้
อ๋อไม้กระทาอ๋อแล้วได้เขาให้ถือทำไมอะคะ
ถือ
<laughs> อ๋อแล้วจะแล้วโยนได้ไหมคะเนี่ยโยนได้ไหมคาดว่าระวังจะไปโดนหัวคนอื่นเขานะคะระวังให้ดีนะ แล้วหัวไปมุดอะไรมาคะเนี่ย
ไม่รู้อยากได้
อ่าไม่ทราบว่าวันนี้เป็นไงบ้างครับ <laughs> อันนี้อันนี้กินกินกินมาอร่อยไหมวันนี้กากเพชร
อร่อยค่ะ
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะในเสียงปรบมือ การแสดงขบวน
ขอเป็นข้ารองพระยุคลบาททุกชาติไป ริ้วขบวนที่สามใช้ชื่อว่าใต้ร่มพระบารมีล้นฟ้า บรมราชจักรีวงศ์ดำรงศักดิ์ฉัตร เพริศพิพัฒน์พินโยสโมสร พระบารมีปกเกล้าเหล่านิกร สถาวร
สีประจำโรงเรียน
<laughs>